อ๋อสวัสดีทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง Panko วันนี้เราจะมาเล่น Untitled boxing game เหมือนเดิม แบบ Untitled Boxing ทุกคนช่วยผมด้วยไอ้ฟุกมันเกลียนผม วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิม วันนี้เราไม่ได้เล่นกับแก๊งสามนอนะทุกคน วันนี้เรามาเล่นกับ Mr Red ครับ ใครๆก็รู้กันนะครับ ทุกคน ชื่อง่ายๆ เพื่อนผมเอง ช่อง Mr Red เขาเป็นคนทำคลิปเกี่ยวกับเกม Pizza Tower นะทุกคน แล้วก็ทำให้ฝรั่งดูก็เลย ยอด sub อยู่ที่จะ200นะทุกคน ฝากไปกดติดตามด้วยนะทุกคน มา นี่ เอ้ยพูดหน่อยดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออนี่เสียงมันทุกคน ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปต่อยกันเถอะ เฮ้ยทุกคนดูดิไอ้พวกคนผมอีกแล้ว แม่ง ควรได้กวนดีจริงๆ ไป มา สไตล์ที่ผมจะใช้ก็คือน่าจะ Iron Fist นะทุกคน ไอ้ฟุกไปแล้วไอ้ฟุกไปแล้ว เออ เฮ้ยผมเปิดมา โป๊ะเรียบร้อยเสยข้าง ผม perfect dodge เอ้ยแป๊บนึงขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย มันแนะนำให้ผมเปิด ซาวเสียงเกมครับ โอเคมา3 2 1เริ่มมา อุ้ยเรียบร้อยอุ้ย เรียบร้อยผมเสียบมันได้ละ อู้เรียบร้อยบล็อกแตก เรียบร้อยมัน มาทุกคน โอ้ยผม stamina หมด เรียบร้อยผม perfect dodge เสย เอ้ย เวลามันเล่นมันก็จะผิวหว่างไปด้วยนะทุกคนเนี่ย ชิวๆไป ผมไม่มี combo อะไร ตายตัวนะทุกคน เอาแบบเน้นจับทาง อู้เรียบร้อย มา จบ ผมต้องดูเชิงก่อน มาโอ้เมื่อกี้ผมแม่ง มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เอ้ย ผม perfect dodge อุ้ย ผม perfect dodge อีกรอบ ฟังเคลียร์ฟังเคลียร์เล่นอันเตโต้เท่าไหร่ เมื่อก่อนมัน
แบบที่เก็บ
เล่น มันเล่นอันไตโต้มันไม่ค่อยเล่นอันไตโต้แล้วส่วนใหญ่มันจะไปเล่น ตองเกตแบทเทิลกราวมากกว่า ไป
ลบต่อยโอ้ยมีการไง
เอ้ย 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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮียมัน perfect dodge เออเออ
ทำไมมึงไม่กล่าวพลังงานถอยลบ ดูก็รู้ว่ามึงเสียเปรียบเห็นเห็น
เอ้ย
กี่ยกละใครได้กี่ยกละ
ก็เท่ากัน
ศูนย์
เรียบร้อยบอก
มันบล็อกแต้ม
มันแดกไม่ทางมันบล็อกไม่ทัน โอเค
บล็อกแต้มมันติ
มา โอ้หลังจากนี้มันจะไม่พูดอะไรแล้วนะทุกคน ผมก็จะ ผมโดนอันติ ผมโดนโทษทีก่อน ตึงตึงเครียดเครียด จับไหม สับ เรียบร้อย เรียบร้อยบล็อกแตก โอ้ ผมได้ มา
ตังค์เหลือป่ะ
ไม่เหลือ คือตังอันนี้
ฮะ
ตังเอา ที่จริงมันจะเหลือ20 บาทแต่ทีนี้หนูเอาไปจ่ายตังค่ากระดาษศิลปะ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนมันอันนี้ผมคุยกับพ่อเฉยๆกลับมา เฮ้ย มันจะแพ้ เราไปด้วย เรียบร้อยแบบที่ขี่แม่ง <laughs> อืม โอ้ เอ้ยเรียบร้อย จบไปทุกคนผมไม่ได้เล่นอะไรจริงจัง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ วันนี้ ไปก่อนละบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยมันเป็นกำลังใจด้วยให้ช่อง FC Mosi ไหมหรือว่า Mr. Red <laughs> เต้นด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายจบแล้ว จบแล้วนะทุกคน